แสนดีที่ 1 แบมแบมGOT7ทำแบบนี้กับแฟนคลับชาวไทย ในงานแฟนมิทติ้งล่าสุด เป็นอีกหนึ่งงานแฟนมิทติ้งที่ชาวอากาเซ่จำไม่ลืมอย่างแน่นอน ซึ่งแบมแบมจัดงานมิทติ้งที่ไทยเป็นรอบที่ 2 โดยจัดขึ้นที่ไบเทคบางนาวันที่ 15-17 เมษายนที่ผ่านมากับแบมแบม The Second Premium Live B in Thailand โดยงานทั้ง 3 วันที่ผ่านมาทำเอาชาวด้อมหัวใจแทบหยุดเต้นขนความสุขกลับบ้านกันแบบเต็มคันรถไปเลยพร้อมดันแฮชแท็ก Second Premium Live B Day 3 ที่ติดเทรนด์ทวิตเตอร์แบบข้ามวันข้ามคืนเลยทีเดียว ประกาศให้โลกรู้กันไปเลยว่างานในครั้งนี้มันแน่นและเต็มไปด้วยความรักความอบอุ่นและความสุขแบบเต็มรูปแบบจริงๆ เพราะงานในวันนั้นมีเซอร์ไพรส์ให้แฟนๆ แบบจัดเต็ม ล่าสุดใน Account TikTok @จิจาจิดาของอากาเซ่ไทยคนหนึ่ง เธอได้แชร์คลิปของแบมแบมที่ลงมาหาเธอถึงข้างล่างเวที เนื่องจากเธอนั้นไม่สามารถขึ้นไปหาแบมแบมบนเวทีเหมือนแฟนคลับคนอื่นๆได้ จากคลิปแบมแบมเดินมาหาข้างล่างพร้อมทั้งสวัสดีทักทาย พร้อมทั้งพูดคุยกับแฟนคลับอย่างเป็นกันเอง และเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์น่ารักน่ารักไม่แปลกใจเลยค่ะ ว่าทำไมถึงมีแต่คนรักแบมแบม ไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับแบม
ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ
ได้ขอกำลังใจหน่อยให้เราสองคน
ครับผมสู้ๆนะครับผมขอให้หายไวๆนะครับ
อือฮะ เช่นกันค่ะ
ได้ครับผมเช่นกัน รูปก็ได้
สำหรับคลิปข่าววันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ